พูดอันหนึ่งก็คือว่าช่วงปีที่แล้วไม่ใช่ช่วงปีที่แล้วช่วงจังหวะเวลานี้ในการติดครั้งแรกของนกณตอนนั้นนกได้แค่ 200,000 จะเห็นเลยว่ากลุ่มคนที่มีศักยภาพของเราณตอนนี้ที่ได้ FYP 1 ล้านขึ้นไป มีอยู่131ท่านจะเห็นว่า131ท่านนี้น่าจะอยู่ในห้องนี้เกือบทั้งหมด มีโอกาสในการติด MDRT แน่นอนใช่ไหมคะสำหรับกลุ่มนี้ ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้น
ต้องถามก่อนได้ไหมครับว่าเมื่อวานเนี่ยใครได้ยินพี่นกพูดคำว่าพี่นกมียอด FYP 200,000 บ้าง ตั้งใจฟังกันไหม แล้วใครมียอดตั้งแต่ 200,000 ยังไม่ถึง1 ล้านเนี่ยกล้ายกมือไหม มา ยกมือครับ แล้วพี่นกทำได้ ทำไมพวกเราถึงจะทำไม่ได้ ถูกไหมฮะ
ถ้าเกิดทุกท่านนำวิธีการที่ ตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลายหรือในมุมของการกระบวนการทำงานที่เป็นระบบที่บริษัทเมืองไทยสนับสนุน ในมุมของคณะทำงานและในมุมของบริษัทเมืองไทยเราเชื่อค่ะว่า 454 คนที่อยู่แท่งสีเหลืองๆเนี่ย นี่ขนาดแค่มอง 500,000 ขึ้นไปนะคะ ต้องติด MDRT ในปีนี้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเชิญตัวพ่อตัวแม่ขึ้นมาบิวกันดีกว่า มันมีช่วงจังหวะเวลาบิวอยู่เหลืออีกกี่นาที เพราะว่าถ้าขึ้นมากันชุลมุนเนี่ยมาเชิญพี่บีมา หัวหน้าสีด้วย พี่ชิมา เอาหัวหน้าสีมา
คือหัวหน้าสีใช่ไหม เป็ด
ต้องมีพี่เป็ดด้วยนะคะ พี่แวนอยู่แล้ว
พี่ยอดพี่ชิ นี่คือโฉมหน้านะคะของหัวหน้าสีของแต่ละสีนะ ถ้าไปแนะนำตัวเลยเนี่ยพี่ซ่าสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว มาค่ะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เราให้ดูโฉมหน้านิดนึงก่อนไปบิวอันนี้จะเป็นโฉมหน้าของหัวหน้าสี
ขอย้ายไปอยู่สีนี้ได้ไหมคะ ขอย้ายได้ไหม
ไม่รับ
โอเค
ใส่กางเกงผิดสีป่ะ
คนมาอยู่สีชมพูนะ
ไม่อยู่สีหรือเปล่า
คืออย่างนี้เพิ่งรู้ว่าอยู่สีอะไรก็เมื่อมาถึงแคมป์แล้วไงถ้ารู้มาก่อนสัญญาเลยว่าไม่ผิดสีน้ำเงินแน่นอนนะคะ
ต้องบอกว่าอันนี้เราไม่ได้แบบคัดจากหน้าตาอะไรเลยเนาะคือทุกอย่างแรนดอมหมดนะคะ
แต่ดันหน้าตาดี
บังเอิญเฉยๆหลายคนสงสัยบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอบคำถามให้หมดว่าสีน้ำเงินน่ะมีพี่บีพี่ยอพี่นันโตะพี่ไก่ โอ้โหหลายๆท่านเลย
มะเหมี่ยว
อันนี้คือ แล้วคนที่ผู้เข้าร่วมแข่งขัน
แต่ละคน เป้งๆทั้งนั้น
มะเหมี่ยวบีบีพี่ปูพี่พึ่งเอาอะไรมารวมกันแล้วบอกว่าทุกสีบอกว่าเออยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ขิงมาก
ขิงแรง
อุ้ย อุ้ย สุดยอด สุดยอด ที่สุดจัดเลยจัดเลย
สีเขียวนี่ต้องขิงมากๆแล้วนะคะ
แรง แจกแจก
ก็คุณให้สิทธิ์ในการถือเงินจะแจกใครก็ได้
เงินอยู่ที่ใคร
เมื่อกี้สีน้ำเงินเขาบอกมั่นใจใช่ไหมชี้บอกว่า คนมีแต่คนหน้าตาดีๆคุณมั่นใจเกินคุณดูของสีชมพูของ ดาราทั้งนั้น
ตัวพ่อตัวแม่เยอะนะ
ถ้าไม่ได้เป็นตัวแทนนี่เป็นนายแบบนางแบบดารา
อ่ะให้สีเหลืองเขาพูด
โอเค
พี่วันบอกว่าเดี๋ยวจะไม่จบ
ขอเสียงสีเหลืองหน่อยสีเหลืองเร็ว
เออต่อ
คือ
สรุปว่าตอนเนี้ย
สีเขียวยังไม่หมด
สีเขียวอ่ะเงียบมากเพราะว่าอยากฟังแข่งขันน่ะ
เออ
พร้อมสู้
เออ คุณจะบอกว่าคุณสู้ได้ MRC
ไม่ ในเนี้ยดูจากหน้าตาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสีน้ำเงินเงียบกว่า เงียบสนิทเลยเหมือนยังไม่ตื่นเลย เออ เหมือนจะมีเบี้ยส่งอ่ะ ใช่ป่ะ เหมือนมีเบี้ยส่ง พูดเหมือน ไม่มีส่ง เออ
เหมือนค่ะอันนั้นเหมือนจะอันนี้ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วเมื่อกี้ส่งแล้ว
มาดูเลย
ส่งยัง
ส่งแล้วเมื่อกี้ส่งแล้ว
งั้นเรากลับมาการ
โอเค
โอเคโอเคโอ
บิว
ไปดูตัวแทนเลยนะครับ
เค
720 ดีกว่าค่ะเพราะตังค์เราหมดแล้วเมื่อสักครู่นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่แตกว่าอย่างที่ฟังนกเมื่อวานคนที่ได้
ตัวแทนเลย
200,000 กว่าก็ภายใน3 เดือนก็ยังติดได้เพราะฉะนั้น720ถึงกันไหมคะ แน่นอน ค่ะ
ใช่ค่ะถึงค่ะในนี้ต้อง 100% นะคะในนี้ต้อง
ใช่
100%
ไม่ฝั่งเนี้ย COT เหมาลำค่ะ ถ้า ไม่พอแยกสายการบินได้นะคะ
เดี๋ยว digital footprint มันบันทึกเลยนะ
งั้นเรามาหาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกลุ่มคนที่เข้าแคมป์ ของเราดีกว่าว่า288ท่านท่านได้สิทธิ์อะไรบ้าง มาดูการแข่งขันแรกก่อนดีกว่าค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วย
เงิน
การแข่งขันแรกสำหรับการแข่งขันทีม4ทีมเมื่อสักครู่นี้ อันดับหนึ่งได้ไปเลย 80,000 บาท อันดับ 2 60,000 และอันดับ 3 คือ 40,000 บาท เรามีเงื่อนไขนิดๆเท่านั้นค่ะ
มีดอกจัน
มีดอกจันเล็กๆ ขั้นต่ำต่อทีมต้องได้ 11 ล้าน ภายใน 3 เดือนนะคะ นี่จะเป็นการแข่งขันตุลาถึงธันวา
ลองหารดูสิครับ70คนหาร
11 ล้าน
11 ล้าน
11 ล้านอันนี้ทุนประกันหรือเบี้ยครับ
อุ้ย
เบี้ยใช่ไหมครับ
คำหยาบอ่ะ พอประกันมาคำหยาบเลย
เบี้ยใช่ไหมอ๋อโอเคทัวร์ลงทุกคนเข้าใจผิด
เบี้ยค่ะเบี้ย
เออ
เบี้ยประกันนะฮะไม่ใช่ทุนประกันนะครับ
พี่วันตาเขียวแล้วนะเมื่อกี้หันไปตาเขียวแล้ว
สีเหลืองเงียบแต่ต่อยหนักนะคะ
ค่ะ แต่มีเงื่อนไขคือเมื่อสักครู่นี้ที่แต่ละว่าต่อกลุ่มต้องได้ 11 ล้านของเบี้ย FYP MDRT และคนที่จะได้รางวัลของแต่ละ ranking ต้องมีเบี้ย FYP MDRT ขั้นต่ำ 150,000 บาท ภายใน 3 เดือน เพราะฉะนั้นยากไหมคะ ไม่ยากเลย 3 เดือนเบี้ย 150,000
หมายถึง11 ล้าน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยต้องมีขั้นต่ำ150,000 แล้ว
คนที่ได้รางวัลที่จะได้เงิน 80,000 60,000 หรือ 20,000
คือคนที่ไม่ทำก็ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องช่วยกัน active
ไม่ใช่ว่า มีคนนึงไม่มี150,000แล้วไม่ได้ทั้งทีมไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่
แล้วก็150,000น่าจะเป็นนับเป็น FYP ที่ใช้แข่งขัน MDRT
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะครับเช่นถ้าเป็นซิงเกิลก็
ใช่
นับตามเปอร์เซ็นต์
6% ใช่ไหมครับ short term ก็
ใช่ค่ะ
10% อย่างนี้นะครับ โอเค
อันนี้เป็นการแข่งขันกลุ่มนะคะ แข่งขันเดี่ยวเรามีให้เยอะมากๆ เราให้ 3 การแข่งขันสำหรับแข่งขันเดี่ยวเลย เรามีให้จัดอันดับ LYC สูงสุด เรามีให้กระตุ้นถ้าตุลาคมมีคนติด MDRT เร็วที่สุด และก็เรามี Lucky Draw มาดูอันแรกก่อนจัดอันดับ LYC สูงสุด จะเห็นเลยว่าอันนี้เราแข่งขัน 3 เดือนเหมือนกันนะ อันดับ 1 เราให้ 7,000 อันดับ 2 5,000 4,000 2,000 และตั้งแต่อันดับ 5 ถึง 10 เราให้คนละ 1,000 เรามีเงื่อนไขนิดๆเช่นกัน คนที่จะได้รางวัล LYC สูงสุด ต้องติดคุณวุฒิ MDRT ให้ได้ในช่วง 3 เดือนที่เหลือนี้ และต้องมี LYC ขั้นต่ำนะคะ 50,000 บาท 50,000 ถ้าคุณคอมเรทประมาณ 20% ก็แตะ 250,000 เพราะฉะนั้นท่านที่ติด MDRT แล้วไม่ต้องเสียใจ เพราะคนที่อยู่ในแคมป์นี้อยู่ประมาณ 56 ท่านที่ติด MDRT แล้วมีสิทธิ์แข่งขันนะคะ เราให้สิทธิ์คุณแข่งขันสำหรับแข่งขันเฉพาะ LYC สูงสุดนี้ด้วย
ก็คือต้องทำ50,000ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
เหมือนสองคนนั้นเขาจะจองแล้วที่เขายืน เขาจะแข่งกัน
ไม่เมื่อกี้หันไปสองคนนี้ผงกหน้าแบบนี้ว่าเป็นของฉันแน่ๆ
จะไปวางแผนในที
อีกอันถัดไปจะเป็นแข่งขันติดเร็วได้ first come first serve สำหรับ 10 อันดับแรกเท่านั้น ถ้าใครติด MDRT ในเดือนตุลา วันนี้เป็นวันแรกของตุลาแล้ว เราให้ไปเลย 2,000 บาท แต่ขั้นต่ำคุณต้องมีเบี้ย MDRT คือ 150,000 ถึงจะได้รางวัลนี้นะคะ เพราะจริงแล้วเรามองแล้วล่ะว่าทุกท่านขั้นต่ำต่อเดือนจริงๆต้องได้ 150,000 เนาะถึงจะมีสิทธิ์ในการร่วมการแข่งขันทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าณตอนนี้ใครยังไม่ติดกระตุ้นเดือนนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่น mass สำหรับโปรโมชั่นตุลาพฤศจิกาธันวามาช่วยกระตุ้นเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยได้ 150,000 สำหรับตุลาและติด MDRT ให้ได้ในตุลา ยังไม่พอเราให้ Lucky Draw ด้วย อันนี้จะให้ทุกๆคนเลย
มีจริงหรือว่า
เดี๋ยวหมายความว่า
ปกติต้องซื้อเบี้ย2 ล้านนะถึงจะได้ iPhone เนี่ย
เดี๋ยว Lucky Draw นี่หมายความว่าคนที่ผ่าน Qualify เป็น MDRT เท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องติด MDRT เท่านั้น เพราะว่าอย่างนี้นะฮะ
ก็คือในนี้ทุกคนนั่นแหละใช่ไหมถ้าจะติด
คนที่ คือคนที่ติดก่อนก็ได้มันมีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเราจะไปจับ
MDRT
Lucky Draw กันในงาน MDRT Congress กุมภาพันธ์ปีหน้า เพราะฉะนั้นเงื่อนไขคือต้องติดแล้วไปลุ้นกันในงาน
ที่บอกจะไปจัดที่ดูไบป่ะ
ใช่ใช่ มองหน้าก่อน
อันนี้จะเป็นการแข่งขัน 3 เดือนเช่นกันนะคะ โดยที่เรามีเงื่อนไขว่า LC ทุกๆ 5,000 บาทได้ 1 สลาก ก็คือยิ่งขายมากยิ่งมีโอกาส เพราะฉะนั้นคนที่ติด MDRT แล้วคือ 56 ท่านที่แตะไปเมื่อสักครู่กับคนที่จะติดใหม่สำหรับช่วง 3 เดือนนี้มีสิทธิ์สำหรับ Lucky Draw ก้อนนี้นะคะ
ทุกคนที่ติด MDRT
ใช่แล้วค่ะ
มีสิทธิ์
รางวัลแรก iPhone 15 ถัดไปจะเป็น iPad Air นะคะ แล้วก็ Garmin ทำไมถึงเลือก Garmin นะคะพี่ยอด
เพราะว่ามันไม่เข้ากับตัว MTL Fit
ใช่
ได้ดีกว่า เพราะว่าจับทั้งการเดินจับทั้ง heart rate พวกเราจะได้มีสุขภาพดีแล้วรวยไปด้วยสุขภาพที่ดีด้วยไง
เพราะ
<laughs>
ต้องไปจับลูกค้า
อีกมุมหนึ่งบริษัทเราก็กระตุ้นเรื่อง MTL Fit ค่ะ
ฟิต
แล้วก็รางวัลที่ 4 จะเป็นเงินรางวัล 1,000 บาทนะคะ 5 รางวัล อันนี้จะเป็นตัว แข่งขันสำหรับกลุ่มที่เข้าแคมป์เรา 288 ท่านเท่านั้นนะคะ
เงียบกริบ
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะถ้าติด
ฮะ
MDRT อ่ะมันลุ้นมากกว่าวันนี้นะตอนบ่าย
กี่โมงกี่โมงพี่ยอด
ประมาณบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะ
กี่โมงนะคะพี่เอียน
เออ
อ๋อไม่
ประมาณนั้นแหละ
แต่ อ๋อนี่พูดถึงเรื่องอะไรคะไม่
ไม่เราบอกว่าถ้าสมมติใครติด MDRT อ่ะมันมีโอกาสได้ lucky draw อ่ะมันมีโอกาสลุ้นกว่าเพราะว่าหนึ่งสลากเราเท่าไหร่นะ
5,000
5,000 บาท FAC เนาะ FAC 5,000 บาทเนี่ยจะคิดเป็นหนึ่งสลาก ในการ lucky draw ของiPhone 15 แบบถ่าย
แสดงว่าคนที่ติด MDRT แล้วเนี่ยในนี้สามารถลุ้นตัวนี้ได้
ได้เลยค่ะ
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ได้ลุ้นตัว ไดกิ้นด้วย
ใช่
ก็ได้สองอย่างเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ขอให้ติดเถอะ
แต่คนที่ติดในเดือนตุลา คือคนที่ติดเดือนตุลาจะได้ทั้ง 7,000 และ 2,000 คือลุ้น
คือได้ทุก
2,000 ก็ได้
ได้
รางวัล
นี้ด้วย
ทั้งหมดเลย
คือกวาดทุกรางวัล
ทุกรางวัลค่ะ
มันเอื้อสำหรับคนที่ยังไม่ติดอ่ะ
อืม
เข้าใจป่ะ แค่นั้นเอง
ใครขาดอยู่ละ 200,000 นี่รีบทำเลยนะ
ก็ใช่ไง
จริงๆเมื่อวานเนี่ยนั่งดูตัวเลขแล้วกลุ่มคนที่เข้าแคมป์288ท่านนะคะ มีเบี้ยต่ำกว่า เอาจริงต่ำกว่า 150,000 เนี่ย10 คนเองนะ
โอ้โห
มีคนต่ำกว่า 50,000 เนี่ยประมาณ7 คนเอง เพราะฉะนั้นติดแน่ๆรีบเร่งสำหรับตุลาจริงๆ
อืม
คือมีโอกาสเป็นไปได้หมดทุกคนเลย
กลุ่ม 10 ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราให้มานี้ให้มากี่อย่างนะเนี่ย
พอยังอ่ะ
ฮะ
พอยัง
ไม่คือทำไมดูเงียบเลย
ไม่มันมีความรู้สึกว่าพวก
พี่วันหรือยังไง
มันเหมือน
คือเราให้เยอะมาก
ไม่ มันเหมือนพวกเราเอือมระอากับของรางวัลอ่ะ
เราให้เยอะไป
พวกเรามีมากพอแล้วเหรอ
อ๋อมันเยอะเกินหรือว่าไม่เอาหรือยังไงฮะ
เราทำหน้าตาเหมือนอยากได้ใจจะขาดอ่ะได้ไหม คือมันมีความรู้สึกแบบ คือถ้าคุณเป็นอย่างนี้นะคุณจะไม่ได้อ่ะคุณต้องทำแบบอยากได้อู้อู้อู้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าต้องแอคเหมือนแบบสำเร็จอ่ะ
นี่จะบอกอย่างนี้นะว่าปีนี้เป็นปีที่ พี่วันนะ คือจ่ายจ่ายจ่ายแล้วจ่าย
พี่ พี่
ตัว
นุ๊กค่ะน้องๆข้างล่างบอกว่าที่เงียบเพราะรอคิดว่าต้องมีอะไรมากกว่านี้อีกก็เลยรอว้าวทีเดียว
รอ
เฮ้ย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  เราว่าอันนี้มันก็โอเคแล้วนะ
สไลด์ตกเลย
นี่ไง นี่ไง จบ
พี่วันต้องถามหน่อย เวลาบริษัทหมดเวลาบริษัทจ่ายเนี่ยให้คนหนึ่งคนที่เป็น MDRT ไปแวนคูเวอร์เนี่ยประมาณเท่าไหร่ต่อหัวเนี่ยอะ
อยากบอกว่าเอาง่ายๆก่อนที่เนสวิล ที่ผ่านมา
เอาแบบไปธรรมดาก่อนธรรมดา
ไปธรรมดานี่ก็ตก200,000แล้ว
200,000
BC นี่ไป 450,000เกือบ 500,000ไปแล้วค่ะ
อ่ะ และเมื่อวานบอสกับเอิญบอกว่าที่อื่นเนี่ย ไปเอง
เอง
พวกคุณยังเงียบอยู่
ขอเล่าส่วนตัวค่ะ บริษัทไทยประกันบอกว่าพี่มี FIC ส่วนตัวทั้งปี 5 ล้าน พี่ต้องซื้อตั๋วไปเองหมดทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
A A A ก็ ซื้อเอง
เอาละ เอาแล้วมัน
กำลังประมวลเหมือนกัน
ทุกคน
ให้ข้อมูลไม่ถูกต้องนะนั่นน่ะ ดี เราฟังคนเดียวไม่ได้
เดี๋ยวข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ที่ลิซ่า
อยู่นี่ ไหน
ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ที่ลิซ่า
พี่ซ่าลองพูดข้อมูลที่ถูกต้องหน่อย
ไม่ข้อมูลที่ถูกต้องมันคือมันมีตัวอื่นไงคือเราไม่สามารถเทียบได้หมดมันต้องเอา Apple to Apple มา แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือวันนี้อย่างที่บอกมันคือโอกาสวันนี้บริษัทสนับสนุน MDRT เยอะมาก
จริง
ฉะนั้นถ้าวันนี้เราเข้ามาตอนที่มันโอกาสมีคนที่มาพูดให้ฟังมีโปรโมชั่นน่ะคือทุกอย่างคือโอกาสหมดเลยเราอย่าปล่อยผ่าน
นี่แหละค่ะคือ wording ที่พี่ซ่าเข้ามากระตุ้นพี่วันอย่างนี้เสมอว่าพี่วันให้ก่อนเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกที
รอให้ครบ 1,500 ก่อนแล้วก็เราค่อยลง
ใครรู้
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นโอกาสไม่ได้มีเสมออันนี้ต้องพูด
เราไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีแข่งขันแบบนี้อีกหรือเปล่าจะมี business class อีกหรือไม่
ใช่
เพราะฉะนั้นปีนี้เหลืออีก3 เดือนคือ ลงมือทำให้เต็มที่ ไม่มี ใครตายเพราะการทำงานหนักค่ะ
แต่เราสัญญากันแล้วว่าขั้นต่ำเราจะได้3 เดือนนี้ FIC 200,000 ถูกไหมคะ ยังไง MDRT แน่นอน
งั้นไหนๆก็ทุกคนที่ขายทั้งเคสเล็กเคสใหญ่อยู่บนเวทีแล้วเราอยากให้ทุกท่านช่วยบิวโปรโมชั่นไตรมาสสุดท้ายให้เราด้วยนะคะในมุมบริษัทมีโปรโมชั่น
เดี๋ยว อันนี้อยู่นอกสคริปต์นะ ไม่ได้เตรียมเลย
พี่วันหมดเวลาเดี๋ยวเอิญกับบอสกินหัวนะคะ
ขอ
ยังไงฮะ
ในมุมโปรโมชั่นอีกแป๊บนึงนะคะขออนุญาตนะคะ
โอเค โอเค
สำหรับโปรโมชั่น special ไตรมาสสุดท้ายของเมืองไทยประกันชีวิตซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของเดือนตุลา เราต้องการเน้นขายเคสใหญ่ และเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มที่ขายเคสเล็กเรามีให้ทุกๆกลุ่มเลย เรามีโปรโมชั่นสำหรับ Agent Challenge แล้วก็ Manager Challenge นะคะสำหรับ Agent Challenge ในมุมของทุนประกันที่เราอยากได้คือขั้นต่ำ5ล้านขึ้น จะเห็นว่าแบบประกันที่เราเน้นจะเป็นกลุ่มที่เป็นขายพวกขาย Protection พวก Legacy หรือกลุ่มที่เป็นเน้นทุนสูงที่เราพยายามบุกเรื่อง story การขาย จะเห็นว่าเรามี ประมาณ9แบบประมาณ10กว่าแบบที่อยู่ในตารางนี้ จะมีอยู่ 3 ตัวล่างที่ทุนขั้นต่ำในการขายเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้าน ก็จะเป็นกลุ่ม Premier Legacy นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีตัวใหม่ออกมาก็คือ 99/99 ที่คุณสาระพยายามบิวอยู่ว่า อย่างท่านซื้อ หรือเดี๋ยวจะมีหนังโฆษณาออกมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว 99/1 แต่อันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ปกติที่เรามีขายเราจะมีตัว 99/1 2.25 กับ 2.5 ตัวนี้จะเป็น no cash เลย ไม่มีเงินระหว่างสัญญา 3 ตัวล่างนี้จะเป็นทุนขั้นต่ำคือ 10 ล้านถึงจะขายได้ ส่วนตัวบนไม่ว่าจะเป็น 9920 หรือ 99 90/90 99/7 อันนี้ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วว่า ทุนขั้นต่ำอยู่ประมาณ 200,000 ถูกไหมคะ แต่ว่าเราจะมาเล่นขั้นต่ำคือ 5 ล้าน ถ้าเกิดขายมาได้ในที่นี้มองทุนเป็นหลัก เราจะให้ไปเลยว่าถ้าทุนขั้นต่ำ5 ล้าน ให้ไปเลย 20% ของ FYC
แสดงว่าอันนี้ว้าว
นี่เข้าทาง UNUL เลย
ใช่กำลังจะบอกว่าตัวช่วยตัวหลักเลยคือ UNUL เพราะเบี้ย UL ล้านหนึ่งเบี้ยเท่าไหร่คะ
20,000กว่าบาท
ใช่ เพราะที่เขา story การขายคือเดือนละพันก็ปีละหมื่นถึง12,000ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัว UN และ UL เป็นตัวช่วยมากๆ เพราะเบี้ยไม่ได้สูง แต่คนก็จะถามต่อว่าแล้วขายรายเดือนได้อย่างไร เราให้บน FYC ของเบี้ยที่นำเข้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เยอะต้องขายรายปีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวช่วยตัวนี้คือ UNUL ตัวช่วยอย่างมาก อย่างเมื่อกี้บอกว่า 5 ล้านให้ 20% 10 ล้านให้ 25% 50 ล้าน 30% แล้วก็ถ้าได้100 ล้านเอาไปเลย 35%
โบนัสซ้อนโบนัส โบนัสไปหน้าและโบนัสนี่
อย่าง UL 100 ล้านเบี้ยเท่าไหร่คะพี่ย้อน
ถ้าเป็น UN เนี่ยประมาณสัก2 ล้านกว่าบาท ถ้า UN 50 ล้านนี่ประมาณ2 ล้าน5ถ้า100 ล้านประมาณ5 ล้าน
แล้ว
ขึ้นอยู่กับอายุแต่ประมาณเฉลี่ยประมาณเนี้ยประมาณ30ประมาณเนี้ย
32 ล้าน
2 ล้านได้32
แต่จุดขายของทุกตัวคือคอมสูงมาก เพราะฉะนั้น
ให้เวลาอนุมัติกี่เดือนคะปกติ100 ล้านประมาณ6 เดือน ให้เวลาอนุมัติกี่เดือน
เดี๋ยวนะคะเบื้องต้นเรามอง3 เดือนนี้ก่อน แต่ว่าถ้า ถ้าซ่าเอามา100 ล้าน เดี๋ยวอันนี้เราต้องไปคุยหลังบ้านในมุมของการดูเคสพิเศษกับคุณหมอนะคะ
ถ้าส่งทุนนะไม่มีปัญหาพี่100 ล้านส่งได้
ขอ timing อีก3 เดือน หลังจากเลย3 เดือน
ที่ผ่านมา6 เดือนแต่ยังอนุมัติไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาส่งรีใหม่ๆ เดี๋ยวเขาหารีใหม่ๆให้
ตอนนี้กำลังจะบอกว่าข่าวดีพี่วันเขาปรับไงเขาถึงได้ออกตัวนี้มา
ใช่ใช่
ถูกไหมคะอยากให้ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวทุกคนจะคิดแบบซ่า อันนี้คิดในใจ
เธอคิดดังนะเธอคิดดังนะ
ไม่อยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเค
ค่ะ อันนี้ก็คือต้องการให้ทุกคนเน้นขายทุนสูง และจะได้รีบติด MDRT อย่างกลุ่มในห้องนี้ได้ก้อนนี้มาเนี่ยจะไปเด้งอีกเด้งหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถัดมาอย่างที่เราบอกว่า เราไม่ได้เอาเฉพาะทุนสูง เราดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือถ้าเกิดขายเบี้ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่เรามองเฉพาะ 4 ปีขึ้นไปไม่รวมประมาณ 10 แบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าได้เบี้ยขั้นต่ำต่อเดือน 18,000 ไม่ถึง 30,000 เราให้ไปเลย 350 บาท แต่ถ้าเกิดตั้งแต่ 30,000 ไม่ถึงแสน เราให้ 10% แล้วก็ 100,000 บาทขึ้นไปให้ 15% มีพิเศษ ไตรมาสสุดท้ายเราอยากบอกจริงว่าเราอยากเน้นขายตัว Health CI UN UL ถ้าเกิดขายตัว Health CI ที่แนบ Ordinary เข้ามา เรานับให้ 120% แต่ถ้าขายตัว UN UL เราให้ 120% เช่นกัน เพราะฉะนั้นตัว step แรกมันเป็นการคำนวณเพื่อให้ได้เบี้ย แล้วเดี๋ยวให้คูณ FYC เข้ามานะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์สำหรับกลุ่มที่ไม่ถึงแสน สำหรับ manager บ้าง ในห้องนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น manager เรามี Manager Challenge ให้เช่นกัน จริงๆต้องบอกว่าโปรแกรมนี้ ถ้าพูดด้วยณตอนเจตนาของการออกแคมเปญนี้คือ ต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นคงในโครงสร้างของตัวเองด้วย ไม่ค่อยอยากแตะโครงสร้าง
รักษาสภาพ
จริงๆไม่อยากแตะเรื่องโครงสร้างเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้คือตัวช่วยส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน ให้ทุกคนเนี่ยสร้างทีมงานใต้สังกัดของตัวเอง มีงานขั้นต่ำเนี่ย3คนในทีม เราวางการเกณฑ์การแข่งขันนี้ก็คือว่า เบี้ยต่อผู้จัดการต่อเดือนอยู่ที่ 180,000ไม่ถึง 360,000 แล้วใต้ทีมงานต้องมีคนทำงานอย่างน้อย 3 คน ใน 3 คนนั้นต้องมีเบี้ยขั้นต่ำคือ 36,000 ต่อเดือน เราให้ไปเลย 8% ของ FYC แต่ถ้าทีมต่อทีมของผู้จัดการได้ 360,000 และใต้ทีมงานมี 3 คนเช่นกันอย่างเมื่อสักครู่นี้ เราให้ไปเลย 15% ของ FYC ของทีมนะคะ ใช่ค่ะทั้งทีม โดยที่ 3 คนนี้เราไม่ได้บอกนะว่าต้องเป็นตำแหน่ง LP IA 1 IA 2 ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้หมดเลย IA4 ก็ทำได้ เราต้องการบิวให้ทุกคนมีผลงานในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งที่เราอยากช่วย แล้วในมุมของการขาย HLCI เราก็นับให้ 120% เช่นกัน UN UL ก็ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแคมเปญสำหรับไตรมาสสุดท้ายที่เราจะปล่อยให้กับตัวแทน
เหนื่อยไหมคะพี่วันเหนื่อยไหม
เหนื่อยในการให้
เยอะมาก
นางฟ้า
องค์หญิง
วันใช่ค่ะ เมื่อวานนี้พอณเดชน์เรียกก็เลยต้องคิดว่าจะวันนี้จะให้อะไรดี
เรียกณเดชน์มาเลยเอาอีก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคมเปญทั้งหมดที่เราวาง จริงๆมันมีตัวการแข่งขันอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวระยะยาวฝรั่งเศสหรืออื่นๆนะคะ อันนี้ก็อยากเชิญชวนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จด้วยกันในปีนี้นะคะ
เหมือนพวกเราจะสำลักอ่ะ
สำลักโปรแกรม
ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่ามันดูแบบเยอะแยะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ